ก่อนตี้เฮาจะไปเยียะนะครับ สุมาเต๊อะครับ สุมาเต๊อะเจ้า กดไลก์ กดแชร์ กดติดตาม หรือกดซับสไครบ์หื้อผมกำนะครับเนาะ ไป ข้าเจ้าเป๋นสาวเจียงใหม่ แหมหมอเต้าใดก็จะเป๋นสาวแล้ว ตึงวันมีบ่าวมาแอ่ว มาอู้มาแซว เป๋นคนละปูน ละปูนอยู่ปู๊นนะครับเนาะ ครับผม สวัสดีครับ สวัสดีเจ้า ปะกั๋นแล้วครับเนาะ อ้ายนัยบ่าวอังกิด วันนี้ม่วนอกม่วนใจ๋นะครับเนาะ เหมือนเดิมครับ ชุดเมือง คนเมือง ของกิ๋นเมืองๆ นะครับเนาะ วันนี้เฮาจะมาเยียะน้ำพริกอ่องหมูสับเนาะ ของกิ๋นเมืองๆ บ้านเฮานะครับเนาะ เฮากิ๋นกับแคบหมู แล้วก็อันผักสดนะครับ กับข้าวนึ่ง ครับ นี่ก็คือเครื่องเนาะครับเนาะ อันก็จะมีหอมเตียมครับเนาะ หอมเตียมประมาณ 5 กีบ 5 กีบสำหรับต๋ำเครื่อง แล้วก็แหม 5 กีบเอาไว้ทอดน้ำมันเนาะ แล้วก็หอมแดงผมใส่สี่หัวเนาะ แล้วก็พริกนี่ผมใส่ 10 หน่วยนะครับ เผ็ดหน่อย กะปิครับ กะปิเป๋นกะปิหวานเนาะ จ๊อนโต๊ะนึ่ง แล้วก็เกลือช้อนชาครับเนาะ ถ้าเป๋นกะปิเก็มก็บ่ต้องใส่เกลือเนาะ แล้วก็น้ำตาลประมาณบ่เถิงจ๊อนโต๊ะดีครับเนาะ แล้วก็เป๋นน้ำเปล่าประมาณเกิ่งถ้วย นี่ผมใจ๊หมูสับตี้เปิ้นสับมาแล้วเนาะ มันติดมันตวยก็ประมาณ 3 ขีดเนาะ ผมจะแป๋งนักครับ มะเขือส้มนี่ประมาณ ซื้อมากี้นี่เกือบเกิ่งกิโลเนาะ 4 ขีดเกิ่งเนาะ เปิ้นขายเป๋นแพ็ค เอามาโกกเกิ่ง แล้วก็อันนี้ก็มีผักป้อมกับต้นหอมเอาไว้โรยหน้าครับเนาะ แล้วก็ยังมีน้ำมัน น้ำมันพืชเนาะ เอาไว้ทอด เอาไว้คั่วหมูเนาะครับ ประมาณจ๊อนโต๊ะครับ ครับ จะมาต๋ำเครื่องเนาะ เอากระเทียม เอาหอมเตียมใส่ไปเลยครับ แล้วก็พริก ต๋ำสูนกั๋นเลยเนาะ แล้วก็อันหอม แล้วก็เอาเกลือใส่ไปเลยเนาะ แล้วก็ใส่กะปิ ครับ เดี๋ยวอันผมจะออกไปต๋ำตังนอกเนาะ ไว้ต๋ำฝรั่ง จานลุงเปิ้นหลับอยู่ครับ ไปทำงานเมื่อคืนเนาะ ตั้งน้ำมันอันจ๊อนโต๊ะเนาะครับ แล้วก็อันเอาหอมเตียมใส่ลงไป หอมเตียมสุกเนาะ ผัด ผัดหมกหื้อเปิ้นหอมๆ นะครับเนาะ หมกอย่างเดียวบ่ต้องไหม้นะ อย่างตี้ต๋ำตะกี้นะครับเนาะ หอมหอมครับ หอมเครื่อง พอเครื่องเปิ้นหอมแล้ว ได้ทีเฮาก็ใส่หมูเลยเนาะ หมูเฮาอันโกนหื้อเปิ้น จะไปหื้อเปิ้นเป๋นก้อนนะ อันจะบ่ค่อยลำเนาะ หมูเปิ้นสุกแล้ว เฮาก็เอามะเขือส้มถอกใส่เลยเนาะ ส้มใส่แล้วก็โกน น้ำตี้ตะเกียครับ ผมใส่น้ำเกิ่งก๊อกเนาะ น้ำเกิ่งก๊อก ปิดฝาไว้ก่อนครับเนาะ ครับ เดือดจะล่น จะล่นพอเนาะ เดือดโบ๊ะโบ๊ะโบ๊ะเนาะ อันนี้ก็สุกแล้วครับเนาะ กวนผ่อ มะเขือส้มนี่เปิ้นจะแตกคนเดียวเนาะ อันไหนตี้บ่แตกก็เอาแป๊กกดลง กดลง แล้วเอาใจ๊แป๊กนะครับนะ กดเตก เตก เตกลงไป แล้วก็จะอันใส่น้ำตาลเนาะ กดน้ำตาลเค็มไปเถอะ ตะกี้ลืมบอก ลืมน้ำป๋า ถ้าใผบ่ชอบเค็มก็บ่ต้องใส่นะครับ น้ำป๋าเนาะ อันนี้ผมใส่น้ำป๋าให้หน่อยครับเนาะ จิ้มเข้าก่อน ลำลำครับ นี่ก็สุกแล้วเนาะ ปิดไฟ แล้วก็เอาอันผักโขมกับต้นหอมส่งเข้าไปเลยเนาะ โรยหน้าเนาะ คนให้หน่อยครับ ครับ นี่ก็แล้วแล้วครับเนาะ น้ำพริกอ่อง ขอหน่อยครับเนาะ ได้แล้วครับ น้ำพริกอ่องหมูสับเนาะ กิ๋นกับผักสด ไป เดี๋ยวลองไปจิมผ่อว่าลำหมอกใด ครับผม ก่อนตี้อันเฮาจะมากิ๋น ผมก็ขอขอบคุณนะครับนะ ขอบคุณจากใจ๋อ้ายนายบ่าวอังกิดสำหรับกู้ก๋ำลังใจ๋ กู้ติดต๋าม และกู้ซับสไครบ์เนาะ ตี้มีหื้ออ้ายนายบ่าวอังกิดนะครับ บ่าเดี่ยวนี้ก็มาได้ละ 500 ซับแล้วเนาะ 500 คนติดต๋าม หรือว่า 500 ซับสไครบ์นะครับ ผมขอบคุณนักๆ ขนาดครับ ทุกก๋ำลังใจ๋นี่มีค่ากับอ้ายนายบ่าวอังกิดทุกคนครับเนาะ วันนี้เฮาก็จะมีน้ำพริกอ่องหมูสับเนาะครับเนาะ แล้วก็กิ๋นกับมะแตง แครอท แล้วก็บรอกโคลี แล้วก็มีมะถั่วครับ มะถั่วนี่หวานๆ แล้วก็มีหอมครับเนาะ หอม แล้วก็แคบหมูครับ นี่ขาดบ่ได้เนาะ น้ำพริกอ่องแคบหมู แคบหมูนี่ผมบ่ได้ทอดคนเดียวเนาะ ผมจ้างเปิ้นทอดครับ จ้างเปิ้นทอด ข้าวนึ่งครับเนาะ นึ่งตะกี้ หอมๆ ครับเนาะ เอามาจิ้มกั๋นนะครับ นุ่มๆ เคล็ดลับของกิ๋นน้ำพริกอ่องกับข้าวนึ่งเนี่ย เฮาต้องหักหน้าวอกเนาะ ถ้ากิ๋นกับคนหลายนะครับ บ่ตานเปิ้นถ้าบ่หักหน้าวอกอะ ลำลำครับ ลำขนาดเลย ลองมาแป๋งผ่อเน่อ สูตรตี้ผมแป๋งนะครับ จะจับพอดีครับ เอาอันแคบมันกุยก่อน แคบมันก็กรอบกรอบ ขาดบ่ได้มะแตงนะครับ คนนะครับ อันนี้แป๋งนักเนาะ แป๋งกิ๋นสองสามคาบ แป๋งบ่ยากครับ น้ำพริกอ่อง แป๋งง่ายง่าย แต่ความลำนะครับ เอาข้าวจิไปเลย ต้องตักละ จนได้เหมาะขนาดรสชาติครับผม ลำลำครับ ก็ลองเอา ลองไปเยียะก่อนนะครับเนาะ อย่างใดก็ขอขอบคุณเนาะครับเนาะ ตี้เป๋นก๋ำลังใจ๋หื้อผมมาตลอด ขอบคุณจากใจ๋อ้ายนายบ่าวอังกิดนะครับเนาะ เดี๋ยวเฮาปะกั๋นใหม่ครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณเจ้า อ้อ ลืม ถ้าใผยังบ่ได้กดหื้อก๋ำลังใจ๋อ้ายนายบ่าวอังกิด ก็สุมาเต๊อะ กดหื้อกำนะครับเนาะ ขอบคุณครับ ขอบคุณเจ้า บ๊ายบาย